เราคือผลรวมของประสบการณ์ทั้งหมดที่ผ่านมาทำให้เราเป็นตัวเราในปัจจุบันนี้นะคะ แล้วถ้าตัวเราในปัจจุบันนี้เนี่ยมันมีบางสิ่งบางอย่างที่มันยังไม่ได้อย่างใจที่เราอยากจะให้มันเป็นอ่ะเราจะทำยังไง เพราะว่าประสบการณ์ที่ผ่านมาในชีวิตของเราอ่ะมันก็เกิดขึ้นมากับเราแล้ว แล้วมันก็กลายเป็นตัวเราไปแล้ว มันหลอมรวมไปกับตัวเราแล้วเรียบร้อย ประสบการณ์ของเราที่เราผ่านมาทั้งหมด ได้ค่อยๆ ห่อหุ้มตัวเราไว้ หลอมรวมกลมกลืนอยู่กับตัวเรา แล้วทำให้ตัวเรา ค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปจากตัวตนที่แท้จริงของเราในตอนเริ่มต้น ตัวเราในช่วงเริ่มต้น ตัวตนจริงๆของเราในช่วงเริ่มต้น มันคือความเป็นไปได้ แต่ประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยค่อยๆค่อยๆทำให้เรารู้สึกในวันนี้ว่า มันอาจจะมีแค่บางอย่างที่เป็นไปได้ และก็มีหลายๆอย่างที่มันเป็นไปไม่ได้ นั่นแปลว่าประสบการณ์ที่ผ่านมาที่ทั้งดีและไม่ดี มันค่อยๆสอนเราให้เรากลายเป็นคนที่มองโลกแบบนั้น บางอย่างเป็นไปได้ บางอย่างเป็นไปไม่ได้นะคะ คราวนี้เรามาดูนะว่า เมื่อวานพี่ปุ้มได้พูดไว้ว่าประสบการณ์ของเราเปลี่ยนได้ ประสบการณ์มันคืออะไร ประสบการณ์คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปแล้ว ถูกไหม ประสบการณ์ที่ผ่านมาของเราเนี่ยคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา แล้วมันผ่านไปแล้วเรียบร้อย แต่สิ่งที่มันยังส่งผลอยู่กับตัวเราปัจจุบันนี้ คือความคิด ความรู้สึกและความทรงจำของเรา ไม่ใช่ตัวประสบการณ์หรือไม่ใช่ตัวเหตุการณ์จริงๆ เราต้องแยกให้ออกนะคะว่าคำว่าประสบการณ์เนี่ย มันประกอบไปด้วยข้อ1เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ มันได้จบลงและผ่านไปจากเราเรียบร้อยแล้ว ไม่มีแล้วค่ะ เหตุการณ์นั้นตอนนี้ไม่มีแล้ว แต่ส่วนที่สำคัญของประสบการณ์ ที่ยังคงส่งผลอยู่กับชีวิตของเรา มันไม่ใช่เหตุการณ์ เพราะเหตุการณ์มันจบและผ่านไปแล้ว ส่วนที่ยังส่งผลอยู่กับชีวิตของเราในปัจจุบันนี้ คือความคิด ความรู้สึก และความทรงจำของเรา นั่นจึงแปลว่า ประสบการณ์ในส่วนที่เป็นเหตุการณ์ เราทำอะไรกับมันไม่ได้หรอกค่ะ แต่เราสามารถเปลี่ยนส่วนของประสบการณ์ที่ส่งผลกับชีวิตของเราในปัจจุบันนี้ได้ เพราะส่วนที่ส่งผลกับชีวิตของเราในปัจจุบัน คือความคิด ความรู้สึกและความทรงจำที่เราสามารถเปลี่ยนมันได้ เพราะว่าภาพภาพหนึ่งเราสามารถมองมันได้หลากหลายมุม เราสามารถรู้สึกถึงมันได้หลากหลายแบบ เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับชีวิตเราในอดีตก็เหมือนกัน เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนวิธีคิดต่อเหตุการณ์นั้น ความรู้สึกที่มีกับเหตุการณ์นั้น แล้วมันจะทำให้ความทรงจำของเราเกี่ยวกับเหตุการณ์นั้นเปลี่ยนแปลงไปไม่เหมือนเดิม ดังนั้นถ้าเราต้องการเปลี่ยนอดีตของเรา เราทำได้นะคะ เราทำได้โดยการเปลี่ยนวิธีคิดเกี่ยวกับเหตุการณ์ในอดีตเหตุการณ์นั้น เปลี่ยนความรู้สึกที่มีต่อเหตุการณ์ในอดีตเหตุการณ์นั้น อดีตของเราเปลี่ยนได้ เปลี่ยนที่วิธีคิดที่มีต่อมัน เปลี่ยนความรู้สึกที่มีต่อมันใหม่ ความทรงจำที่เรามีกับอดีตนั้นก็จะเปลี่ยนไป เมื่อเรารู้แบบนี้แล้วเนี่ย เราจะเห็นเลยว่า เราทำอะไรได้บ้าง กับเหตุการณ์ในอดีต ที่เป็นเหตุการณ์ที่เราเคยให้ค่าว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ดี แล้วมันทำให้เราหนัก มันทำให้เราเหนื่อย มันฉุดพลังเราอยู่ มันทำให้เราไม่สามารถมองเห็นความเป็นไปได้ของเป้าหมายดีๆที่เราอยากจะบรรลุ มันหยุดเราไว้ มันทำให้เราลังเลสงสัยในตัวเอง มันทำให้เราไม่แน่ใจว่าเราคู่ควรไหม เรามีความสามารถมากพอหรือเปล่าที่จะบรรลุเป้าหมายหรือจุดหมายนั้นที่เราต้องการได้ นั่นเพราะเราเคยเจอเหตุการณ์บางเหตุการณ์หรือหลายเหตุการณ์ที่ผ่านมา แล้วมันค่อยๆทำให้เราเริ่มสงสัยความเป็นไปได้ของตัวเอง สงสัยความสามารถสงสัยศักยภาพของตัวเอง เพราะฉะนั้นเหตุการณ์อะไรก็ตามที่เคยเกิดกับเราในอดีต แล้วมันส่งผลแบบนั้น เรากลับไปพิจารณามันใหม่ได้นะคะ เราเลือกมองมันมุมใหม่ได้ เหมือนภาพภาพหนึ่งที่เราจะเห็นแล้วว่าเรากับเพื่อนๆมองกันไปคนละแบบ เห็นกันไปคนละมุม รู้สึกกันไปคนละอย่าง เราเข้าใจตรงนี้ก่อนเลยว่า เราสามารถที่จะเปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนความรู้สึกที่มีต่อเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้วได้ ถ้าเราปรับมุมมองใหม่ เราจะเห็นมันในมุมใหม่ที่เราอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อน เราจะรู้สึกถึงมันใหม่ เราเปลี่ยนมันให้กลายเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ฉุดพลังเราอีกต่อไปได้ เราสามารถทำให้มันกลายเป็นเหตุการณ์ที่สนับสนุนเราหรือให้พลังกับเรายังได้เลย เช่นอะไรบ้าง เหตุการณ์หนึ่ง สมมุติว่าเราสอบ เราสอบเราได้คะแนนไม่ดี แล้วเราก็อาจจะเคย มีความรู้สึกมาตลอดว่าเราเป็นคนเรียนไม่เก่งเราได้คะแนนไม่ดีมาตลอดแล้วครูก็อาจจะเคยบอกเราว่าเราหัวช้าเราเข้าใจอะไรไม่ค่อยได้ มันทำให้เราเริ่มมีประสบการณ์ที่ไม่ดีเกี่ยวกับการเรียน แล้วก็เกิดการให้ความหมายตัวเองในเหตุการณ์นั้นว่า ฉันอาจจะเป็นคนที่ ช้าฉันไม่ใช่คนฉลาดฉันไม่เก่งเหมือนคนอื่นนั่นอาจจะกลายเป็นประสบการณ์ที่ไม่ดีของเราที่เกิดขึ้นแล้วก็ฉุดพลังเราในปัจจุบัน แต่ถ้าเรากลับไปมองใหม่เหตุการณ์ในอดีตประสบการณ์ในอดีตเราสามารถที่จะเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนวิธีที่เรารู้สึกเกี่ยวกับมันเพื่อที่จะเปลี่ยนความทรงจำเกี่ยวกับเหตุการณ์ในอดีตอันนั้นที่ส่งผลกับชีวิตของเราได้ตอนนี้เรารู้สึกหรือยังว่าอดีตของเราหรือประสบการณ์ของเราที่เป็นประสบการณ์ที่ไม่ดี ที่ผ่านไปแล้วในอดีต เราสามารถ เปลี่ยนประสบการณ์ที่กำลังส่งผลนั้นในจิตใจของเราได้ โดยการกลับไปมองมันใหม่ มองมันในแง่มุมใหม่ แล้วความทรงจำที่มีต่อเหตุการณ์นั้นมันก็จะเปลี่ยนไปเหตุการณ์ที่แย่มากๆมันก็จะไม่ได้แย่มากอย่างที่เราเคยรู้สึก เหตุการณ์ที่รู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีเลยมันอาจจะกลายเป็นเหตุการณ์ที่เรารู้สึกว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่เห็นจะมีอะไรเลย หรือมันอาจจะรู้สึกดีขึ้นมาก็ได้ว่ามันมีแง่มุมอื่นเนาะที่มันมีแง่มุมที่ดีซ่อนอยู่ ทุกเรื่องที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราเลยนะคะ มันมีเรื่องดีๆซ่อนอยู่เสมอ มันอยู่ที่เราเนี่ยมองหาอะไรในเหตุการณ์นั้น ถ้าเราตั้งค่าตัวเองให้กลับไปมองมันใหม่ นะคะอะไรก็ตามที่มันอยู่ในความคิดจิตใจของเราอะแล้วมันคอยที่จะ ผุดขึ้นมาหลอกหลอนเราอะทำให้เรากลัวทำให้เราไม่กล้าทำให้เราไม่แน่ใจทำให้เราลังเลสงสัยในศักยภาพและความสามารถของตัวเอง เราลองเข้าไปดูมันใหม่อะว่าอะไรที่มันเกิดขึ้นมาในอดีตแล้วมันผุดขึ้นมาคอยทำให้เรารู้สึกแย่อยู่เสมอ หันกลับไปมองมันใหม่ตั้งค่าตัวเองเลยลองให้คำถามแบบนี้กับตัวเองนะคะ มันมีแง่มุมดีๆอะไรซ่อนอยู่ในเหตุการณ์นั้นบ้าง ถามตัวเองใหม่ มันมีอะไรดีๆซ่อนอยู่ในเหตุการณ์นั้นบ้างไหมที่ฉันยังไม่ได้มองเห็นมัน แล้วก็มองหา เราจะเริ่มมองเห็น หรือเราอาจจะถามตัวเองใหม่ก็ได้ว่าเหตุการณ์นั้นน่ะ มันมีบทเรียนอะไรซ่อนอยู่ในเหตุการณ์นั้นสำหรับฉันบ้างหรือเปล่า มันมีของขวัญอะไรที่ซ่อนอยู่สำหรับฉันบ้างหรือเปล่า พอเราให้คำถามที่ถูกต้องกับตัวเอง คำตอบที่ถูกต้องมันจะเริ่มปรากฏออกมาเพราะฉะนั้นอดีตที่เคยฉุดรั้งเราอย่าปล่อยให้มันคาอยู่แบบนั้นอย่าปล่อยให้มันกลายเป็นภาพหลอนเสียงหลอนความรู้สึกหลอนที่ฉุดรั้งศักยภาพของเราเอาไว้ จัดการมันซะแน่นอนมันอาจจะมี เหตุการณ์ในอดีตบางอย่างที่มันอาจจะรุนแรงมากสำหรับเรา นะคะแล้วเราก็แทบจะไม่อยากหันกลับไปมองมันอีกครั้งเลยอะ แทบไม่อยากจะคิดถึงมันอีกเลย จึงไม่สามารถที่จะกลับไปมองมันใหม่ แล้วรู้สึกถึงมันใหม่แล้วก็มีความทรงจำใหม่ๆเกี่ยวกับมันได้ มันเป็นไปได้ที่เราอาจจะมีอดีตแบบนั้น ถ้ามันเป็นแบบนั้นเราอาจจะต้องใช้ผู้ช่วยซึ่งอาจจะต้องมีโค้ชหรือมีคนที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องนี้เขาช่วยเราทำ กระบวนการบางอย่างเพื่อที่จะให้เรากลับไปปลดล็อกความคิดความรู้สึกและความทรงจำที่ไม่ดีเกี่ยวกับเหตุการณ์นั้นออกไปจาก ความคิดและความรู้สึกของเรานะคะอันนั้นก็เฉพาะเหตุการณ์ที่มีความรุนแรงสำหรับเราจนเราอาจจะเป็นไปได้เหมือนกันที่เราอาจจะไม่สามารถที่จะกลับไปปลดล็อกได้ทุกๆเหตุการณ์ได้ด้วยตัวของเราเองเหตุการณ์ที่ไม่ได้มีความรุนแรงมากมันทำให้เราขุ่นข้องหมองใจซ้ำๆซ้ำๆทั้งๆที่เหตุการณ์มันจบลงไปแล้วพี่ปุ้มอยากจะชวนน้องๆกลับไป ดูเหตุการณ์นั้นใหม่มองมันใหม่ จะได้มีความรู้สึกเกี่ยวกับมันใหม่เปลี่ยนความทรงจำที่ไม่ดีเปลี่ยนความทรงจำที่มันเคยฉุดรั้งเราให้มันกลายเป็นความทรงจำที่ให้บทเรียนดีๆกับเราดีกว่านะคะทำให้ชีวิตของเราตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงอนาคตอ่ะมันไม่ต้องมีเรื่องราวพลุงพลังแบกเอาไว้บนบ่าแล้วมันจะทำให้เราก้าวเดินแต่ละก้าวเนี่ยยากมากเลยเพราะมันหนักเราแบกเรื่องไม่ดีเอาไว้เยอะเราแบกความทรงจำที่มันหนักๆเอาไว้เยอะๆมันทำให้การเดินทางของเราอ่ะยากกว่าที่มันควรจะเป็นมันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นแบบนั้นนะคะนั่นคือเรื่องราวของการปลดล็อกอดีตซึ่งเราทุกคนสามารถที่จะปลดล็อกมันได้ด้วยตัวเองในเรื่องราวที่มันไม่ได้มีความรุนแรงมากหรือไม่ได้มีความหนักหนามากเราเปลี่ยนมุมมองมันใหม่เราจะรู้สึกถึงมันใหม่แล้วเราจะมีความทรงจำเกี่ยวกับเหตุการณ์อันนั้นเนี่ยในมุมใหม่ที่ไม่ได้ฉุดรั้งเราเหมือนเดิมนะคะการเปลี่ยนมุมมองก็คือป้อนคำถามเข้าไปกับตัวเองว่ามันมีเรื่องราวดีๆอะไรซ่อนอยู่ในเหตุการณ์นั้นบ้างหรือเปล่าเนาะมันมีบทเรียนอะไรสำหรับฉันที่มันซ่อนอยู่ในเหตุการณ์นั้นบ้างหรือเปล่าไปเก็บบทเรียนอันนั้นมาไปเก็บอัญมณีก้อนนั้นมาไปเก็บของขวัญกล่องนั้นมาจากเหตุการณ์ในอดีตของเราแล้วทำความรู้สึกทำความเข้าใจมันใหม่เปลี่ยนมุมมองที่มีต่อมันใหม่เราก็จะรู้สึกเบาสบายมากขึ้นกับหลายๆเหตุการณ์ที่มันเคยฉุดรั้งเรามาก่อนส่วนเหตุการณ์ที่มันหนักๆรุนแรง เราอาจจะต้องใช้โค้ชหรือผู้เชี่ยวชาญช่วยเราในการปลดล็อกในเรื่องนั้นๆถ้าเรามีวิธีคิดแบบนี้ค่ะ ถ้าเราตั้งค่าตัวเองแบบนี้ ว่า เหตุการณ์ทุกๆเหตุการณ์เลยเหมือนรูปภาพที่เราดูกันเมื่อวันก่อน มันมองได้หลายแบบ มันมีเรื่องราวที่จะมองมันในมุมต่างๆได้มากมาย เพราะฉะนั้นจากวันนี้ไปจนถึงอนาคต ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ให้เราตั้งค่าตัวเองไว้เสมอค่ะ ว่าเรา จะมองมัน เลือกมองมัน เราจะเลือกมองมัน ในแง่มุม ที่ทำให้เรามีพลังและไปต่อได้ ทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับชีวิตเราจากนี้เป็นต้นไป เราจะเลือกมองมัน เลือกคิดถึงมันมีวิธีคิดถึงมัน มีวิธีคิดเกี่ยวกับมัน ในรูปแบบที่จะทำให้เรามีพลังที่จะก้าวต่อไปได้ เพราะฉะนั้นนั่นคือแง่มุมที่บอกว่า เราควรจะมีความคิดที่มันบวก เพราะมันเลือกได้ไง เราไม่สามารถเห็นอะไรทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ เราจะเห็นสิ่งที่เราจ้องมันชัดที่สุด มันอยู่ที่เราเลือกจ้องอะไร ถ้าเราเลือกจ้องสิ่งไหน สิ่งนั้นจะชัดที่สุดขยายใหญ่และสว่างกว่าเรื่องอื่นๆในสายตาของเรา เหตุการณ์เดียวกันเรามองเห็นสิ่งหนึ่ง คนหนึ่งอาจจะมองเห็นสิ่งอื่น เหมือนรูปภาพที่เรามองเลย และพอเรามองมันแบบไหน เราก็จะรู้สึกสอดคล้องไปกับทิศทางที่เรามองมันแบบนั้น เพราะฉะนั้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงอนาคตไปเรื่อยๆเลย ให้เราตั้งค่าตัวเองเลยว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับชีวิตของเรา เราจะเลือกมองมันในมุมที่ทำให้เราเนี่ยมีพลังที่จะก้าวต่อไปได้เรื่อยๆ ไปสู่เป้าหมายหรือไปสู่จุดหมายที่เราต้องการทำให้เรารู้สึกดีมีความสุขและมีพลัง เราเลือกที่จะมองมันแบบนั้น ถ้าเราคอยตั้งค่าตัวเองไว้เสมอแบบนี้ ประสบการณ์ที่เราเจอจากนี้ มันจะไม่กลายเป็นประสบการณ์ที่ไม่ดี สะสมในตัวเราอีกต่อไป มันจะไม่กลายเป็นประสบการณ์ที่มันฉุดพลังเรา มันจะไม่กลายเป็นประสบการณ์ที่จะทำให้เราสงสัยตัวเองมากขึ้นมากขึ้นอีกต่อไป ถ้าเรายิ่งมองมุมดีเท่าไหร่ เราเลือกมองมุมนั้นมากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งได้รับพลังจากทุกเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชีวิตเรา ซึ่งแน่นอนมันจะมีเหตุการณ์หลากหลายผู้คนมากมาย หลากหลายผ่านเข้ามาในชีวิตเราตลอดเวลา มันอยู่ที่การตั้งค่าของเราว่า เราตั้งค่าตัวเองว่าเราจะเลือกมองมันแบบไหน เลือกรู้สึกถึงมันแบบไหน นั่นคือวิธีการที่เราจะเลือกเก็บความทรงจำที่เป็นความทรงจำที่ให้พลัง แทนที่จะเป็นความทรงจำที่ฉุดพลังของเรา นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ของเก่า เราเคลียร์ได้ ของใหม่เราเลือกได้ หลังจากนี้ถ้าเราใช้วิธีแบบนี้ เราก็จะกลายเป็นคนที่มีพลัง ที่จะก้าวไปสู่จุดหมายที่เราต้องการได้ ดีขึ้นกว่าเดิม